ได้กล้วยหอมทองมาปลูกแล้วครับมื้อนี้ กล้วยหอมทองครับ ต้นมะลิดครับ ปลูกมอง มองสวนป่ามองปลูกป่านี่แหละครับ ปลูกไปพอได้กินละโอ้กล้วยหอมทองนี่ ผมซื้อเพราะลูกชายมักกินครับซื้อมาให้มันมันก็ หน่วยละแพงเนาะ หาซื้อยากพร้อม ผมใจให้เลยผมก็หาซื้อ หาเอาพันธุ์มันมาปลูกเลยแหละครับ ลงทุนปลูกเทีเดียวต่อไปเฮาแล้วเฮาอาจสิมีกินอยู่ตลอดก็ได้ครับ ผมเสียไว้จั่งซั้นเด้ ผมก็เลยได้หามาปลูกนี่แหละ ให้พี่ให้น้อง ให้พี่น้องกินน้ำแหละครับปลูกไปจั่งซั้นละ ว่าการปลูกนี่ ปลูกไว้แต่กินผมก็ว่ามันก็ดีเด้เฮาแค่ แค่ปลูกครับหลังจากนั้นเฮาสิมีกินตลอด ถ้ามันติดมันใหญ่ให้เด้นี่ นี่ผมก็สิได้มาปลูก ผมสิปลูกไว้ช่องนี้เลยช่องว่าง ช่องว่างระหว่างต้นไม้นี่ละเอากลางๆนี่เลย โอ้ต้นไม้ก็ ต้นงามก็งามต้นบ่งามเพราะว่าต้นใดที่บ่ใหญ่นี่มันเป็นตั้งแต่ ตอนผมซื้อพันธุ์มาแล้วล่ะครับ บางต้นมันก็บ่แข็งแรง ต้นใดแข็งแรงมันก็ใหญ่เร็วแม่นบ่ ผมแนะนำให้ว่าคันสิปลูกนี่คัดเด้อครับ เพราะว่าผมสั่งออนไลน์แหมผมบ่ ผมบ่ได้ไปเรียกเอาเด้ ผมสั่งแบบให้เพิ่นส่งพันธุ์มาให้ โดยที่บ่ได้ไปเรียกเอา เพิ่นก็ส่งเหมารวมมาให้เลยมัน มีต้นใหญ่ต้นน้อยคะกันไปแล้วครับ เพราะบ่ได้ไปเรียกเอง ดินล้วนปนทรายครับไฮ่แปลงนี้ เหมาะขนาดแล้วครับสำหรับอย่างหน้า สำหรับเห็ดนี่ผมว่ามันมักขนาดนี้ดินแบบนี้ ดินล้วนปนทรายแต่ว่ามันสิได้ผลบ่บู อย่างหน้า ผมก็ทดลองไปหมดแล้วครับ สำหรับผู้ที่มักป่ามักปลูกเสียเห็ดนำกันกัน ผมก็ทดลองให้เบิ่งไปนำแล้วครับ คันได้ผลจั่งใดเดี๋ยวผมก็สิบอกแหละ นี่อันนี้กล้วยหอมทองครับ หวังว่าจะรอด นี่ก็จะประมาณนี้แหละครับ ผมก็บ่ได้อิหยังมากมายดอกแค่ฝังลงดิน รอดก็ได้กินนั่นแหละครับบ่รอดก็หามาปลูกใหม่ เบี้ยพันธุ์มันผมหา ผมซื้อมาครับเพราะว่ามันหายากไหม หาขวามันก็อยากขวายากอยู่เด้ซื้อเอารถครับพันธุ์ก็ได้ นี่ ผมได้ ซื้อมาเด้ ต่อไป พี่น้องอาจสิบ่ได้ซื้อครับอาจสิได้เอา จากที่ผมปลูกเป็นขยายพันธุ์ก็ได้ ถ้ามันใหญ่ให้ ผมว่ามันต้องรอดละ นี่สำหรับผมเราบ่มี แบบพิธีที่ทันหลักการอิหยังดอก ผมก็ฝังลงดินซื่อๆนี่ครับ ผักอยู่ห้องก็ บักฮุ่งมื้อนี่ครับเป็นหมากเป็นหยังไห้อยู่เด้ ถ้ามันใหญ่มากก็รอถ้ากินน้ำกันล่ะครับบัด ที่แรกผมว่าสิปลูกกันแถวนี้แหละช่องว่างมึงจะว่า ย่ำมา เอารถมากำจัดวัชพืชอาจสิมีรถไถมาไถมาหยังเนาะช่วงใหม่บ่ทันใหญ่ คันปลูกซื่อน่ะมันรถไถไถยากครับมันเข้าบ่หลม ผมก็เลยตัดสินใจปลูกช่องกลางนี่แหละ มันน่าจะบ่มีผลอิหยังหลายเพราะว่าต้นไม้เฮาใหญ่มามันอาจสิสูงท่วมกล้วยก็ได้ ปลูกกันไปแล้วครับในช่วงที่ไม้บ่ทันใหญ่ ไม้ใหญ่มากค่อยมาเอาหน่อขยายพันธุ์ไปหม้องใหม่ก็ได้บ่เสียหายแม่นบ่ครับ ครับบรรยากาศช่วงหน้าฝน เดี๋ยวได้แปลวอยู่รถมาปลูกอีกแล้วครับขนลงมาบ่เหมือน บ้าต้นนั้นนั่นไหมคืองามคักเด้อครับ ต้นยอดต้นชิงชันไหม อันนี้มันบ่ทันแทงยอดมานี่ต้นนี้ก็น้อยอยู่ เบิ่งครับสีงามบ่ สีโอ้สีแดงสีแดงงามเนาะ นี่ครับเด่นเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ นี่ยอดต้นชิงชันมันออกสีแดงแบบนี้ ต้นยุ่งเอาหญ้าออกแล้วก็ส่งไข่อยู่ครับนี่ เบิ่งเป็นสบายตาอยู่ นี่แถวแถวเดียวกันเลี้ยงเลยใส่ลงข้างล่างพุ่นเลย เดี๋ยวสิปลูกไว้ด้านบนน้ำอยู่ดอกครับกล้วย เห็นบ่ โอ้ มีไหมว่าต้นมะลิด้วยครับ โอ้ โอ้ขนไปบ่หมดตัวครับนี่ เดี๋ยวผมจะปลูกไว้รอนนี้นำ โอ้หญ้าหลาย ฝังลงดินเลยแหละครับ ฝังลงแค่เทียเดียว ลงดินเทียเดียวต่อไปอาจสิมีกินตลอด หน้าฝนหญ้าหลายครับ เสร็จแล้วครับปลูกกล้วยหอมทอง หกต้นเอามาปลูกรอบนี้ ปลูกแซมไปน้ำต้นไม้ป่านี่แหละครับ